แล้ว
เออ อะไรเนี่ย สวัสดีทุกท่านเลยครับ วันนี้เรามาอยู่เกม Slender Pants นะครับ ไม่ได้มาคนเดียวแน่นอนครับ เรามากับคุณใครครับ แนะนำตัวหน่อย
ใครก็ไม่รู้
กำเงียบ สงสัยไม่ช็อต เออ มาถึงมีเสียงเพลงเลยวะ เฮ้ย เอา อ๋อ คลิกขวาเปิดไฟ โอเค
เหมือน Slender Tubby วันเนี่ย
เดินไปตามรถเรื่อยๆ นะมันคงไม่มีอะไรมากหรอกครับ ก็แค่เก็บไปเรื่อยๆนะ
มองระวังหลัง
อะไรวะข้างหลัง ไม่มี
ลองเก็บแผ่นแรกถึงจะมา
แผ่นแรกยังไม่เจอเลย อยู่ไหนวะ
มันมีเกมติ่มนะเว้ยไม่น่ากลัวหรอกจริงๆ
เออ ใช่แบบ
เพราะกูไม่ใช่คนเล่น
ประมาณแบบธีมอะไรประมาณเนี้ย เออ อะไรแบบนี้
แล้วเมื่อไหร่เจอกระดาษกันเนี่ย
เออ พอเจอกระดาษปุ๊บเท่านั้นแหละ เดี๋ยวกูรู้เลย ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นกับกู
อะไรวะน่ะ
ตอนนี้ยังมีศูนย์เพจอยู่ เฮ้ย เฮ้ย เจอสปอนบ๊อบ สปอนบ๊อบ ว่าไงเพื่อน สปอนบ๊อบ
อะไรวะ
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
อ๋อ เข้าใจแล้ววิ่งหนีสปอนบ๊อบ
สปอนบ๊อบวาก สปอนบ๊อบแม่งวาก
วิ่งหนีสปองบ๊อบ
เมทัล เมทัล มึงล็อกก็ไม่บอก
มันไม่หวัดดีอ่ะ
มึงล็อก กูยังไม่ทันได้แดก แดก เฮ้ย แดกดิ เฮ้ย เออ แดกหนึ่งแผ่น
จับมือดิขอจับมือดิ
โอ้โห จับมือ จับมือ Touch my heart มึง touch กูไปหลายรอบแล้วเนี่ย โห แค่เนี้ย ติ๋มติ๋ม นะ หยุดบุรพาไม่ได้หรอก เฮ้ย แดกดิ เฮ้ย แดก เออ เฮ้ย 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 อย่าบอกว่ามึงจะมี option พิเศษอ่ะ กูวิ่งแล้ว มึงไวกว่าเดิมอ่ะ แม่งไวกว่าเดิมอ่ะ เอาแล้วไง
ระวังนะเว้ย
ความซวยมาเยือน เดี๋ยวมึงเจอลิกกี้หรอก
ระวังวิ่ง เกี่ยวอะไรด้วยครับ คนละเกมครับ ไม่ได้เกี่ยวเหี้ยอะไรเลย
ไอ้เชี่ยสปอนบ๊อบนี่มึงเก็บ Invisible Rune มาเหรอ
ระวังมันได้เฮียนนะครับ
โอ้โห นั่นไงเปิดหมอกใบมาแล้ว
ระวังเฮียนนะเว้ย
เจอคนดังต้องทักทายว่าไงสปอนบ๊อบ แต่อยู่ทักทายนานไม่ได้
เดี๋ยววูบ
เดี๋ยววูบแดดมันร้อน
เฮ้ยเมื่อคืนมีแดด
นี่มันกลางคืนนี่หว่า เอาแล้วครับขวาร้ายซ้ายนรกไปทางซ้าย นรกเลยไงแม่งมาแล้วแม่งมาแล้ว เฮ้ยโอ้โหมันต้องใช้ทริคพิเศษครับ ล็อกโลก
เอาอะไรแบบเนี้ย
เต็มหูกูเลยล็อกหลบ อยากให้คุณได้ยินเสียงตอนนี้มากเลยแหละครับคุณมิสเตอร์ฟิล์ม
ไม่ได้ยินโหไม่น่ากลัวหรอก
ไม่น่ากลัว แม้แต่ภาพมึงเห็นหรือเปล่าเนี่ย
เห็น ไอ้ตัวขาวๆวิ่งไล่เนี่ย
โอ้ยอย่างเงี้ยพี่ตายยากนะ
ใครอะ
ไม่ได้กินง่ายๆหรอกครับ
กระดาษหายากจริงวะ
เพิ่งได้2แผ่นเองโคตรอนาถณที่แห่งนี้อาจจะมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ ก็เป็นได้ <coughs> นั่นไงพลังงาน
วิ่งสิครับ
ทำไมต้นไม้ขยับวะ นี่กูวนกลับมาที่เดิมกี่รอบแล้วเนี่ย
หลายรอบด้วยกัน
สปอนบ๊อบแม่งบินแม่งจะบิน
หลายรอบด้วยกัน
โอ้โห ไปถึงดวงจันทร์ฮอตฮอตฮอต ถ้าที่ดวงจันทร์มีตัวอย่างมึงหลายตัวนี่กูไม่เอานะ กูเพิ่งเก็บได้2 แผ่นเองอย่ามารังควานกูเลย
ขอตายดีกว่า
ตามหลักเกมพวกนี้นะครับเจอทางเลี้ยวเลี้ยวเลย แล้วเปอร์เซ็นต์ที่จะเจอมันจะมีมาก
เจออะไรวะ
<laughs> เจอกับสปอนบ๊อบ slendypants เนี่ยครับ
ไม่เจอ
ชื่อมันก็จะน่ารักไปไหน กูว่ากูวนมาทางเดินมาแล้วเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหวางอยู่ตามพื้น3แผ่นแล้ว3แผ่นแล้ว3 แผ่นแล้ว
มีวางตาม
What the fuck guys มึง invisible rune ใช่ไหม
กลับมาที่รถอีกแล้วสามรอบสี่รอบแล้วเนี่ย
แม่งโอ้โหนั่นไง invisible rune
เฮ้ยอย่างนี้มันต้องใช้สัญชาตญาณในการเดินป่าแล้ว
สัญชาตญาณในการเดินป่า ยังไงครับ
แบบนี้มัน เดินแบบนี้มันไม่รุ่งลุยป่าไปเลย
ลุยป่า
อาจจะเจอ
ท้าสปอนบ๊อบเจอได้ที่ป่า เฮ้ยแต่ว่าเข้าป่าความเร็วมันลดอะ
เดินตามทางมันวนมาหลายรอบแล้ว
ก็ เผื่อกระดาษมันจะมีแบบซ่อนตามพงตามพื้นอะไรแบบนี้ อะไรแบบนี้ มึงอย่าโผล่มานะเฮ้ย What the fuck guys ไงโหยไม่กล้าดิโถ บุรพา พระแบบนี้บุรพาไม่ปลื้มนั่นไงแม่งมาแล้ว บุรพาไม่ปลื้ม อย่ามาหลอกมาหลอนกูเลยกูสวดมนต์ไปให้ทุกวันแล้วนะเฮ้ย เดี๋ยวกูก็ลุยป่าดีไปเนี่ย โอ้โหนี่ก็ตามกูจังเลย กูลุยป่าแล้วกูลุยป่าแล้ว กูลุยป่าแล้ว ไม่ยงไม่อยู่มาแล้ว เฮ้ยโอ้โหแม่น้ำแม่น้ำตามหารูน ตามหารูน กูเงือบกับแม่น้ำมึงจริงๆ
มันตามมายังวะ
ไม่รู้ ที่รู้กูเดินมั่ว Where am I guy
ขึ้นเขาดูว่าเกมเนี่ย เหมือนเซเลนดี้
ถ้าใครอยากได้ลิงก์โหลดนะครับ นะผมใส่ให้เลยครับอย่างเต็มใจด้วย โอ้โหมึงดักหน้ากูอย่างนี้ What the fuck guy อะไรจะไฟ ไม่
นี่เสียงอะไรฮะ
มึงได้ยินเถอะ อ๋อ อะไรเนี่ย You ran out of time and surfaced นี่ตกลงกูแพ้หรือกูชนะเนี่ย
ฮะ เวลาหมด
เวลาหมด เวลาหมดอดล้างตูดแสดงว่ากูชนะครับ
ครับ ครับโอเคแต่ว่าอะไร
แม่ suffocation ไม่ต้องไปสนใจแล้วครับก็
อ๋อหายใจไม่ออกตาย
หายใจไม่ออกตาย เดี๋ยวมึงบีบคอกูตอนไหน
ไม่รู้ ก็มันแปลว่าอย่างเงี้ย
มึง บีบคอกูตอนไหนวะ
โหเงือบเลย
โอเคครับก็ขอจบคลิปนี้ด้วยเพียงเท่านี้ครับ แหมกั้นหายใจเป็นโตศักดิ์สิทธิ์ไปได้ บายครับคุณมีอะไรจะฝากฟังถึงคุณผู้ชมไหมครับ คุณมีแบบจะฝากฝังว่าแบบแนวทางการเล่นเป็นยังไงลิกิออกของขนาดไหนถึงจะโหดอะไรอย่างงี้ <laughs> เอาเงียบเงียบ โอเคก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับบาย